วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Ronacare Balmance กัน เป็นส่วนผสมที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า เป็นคำตอบสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเลย แล้วที่สำคัญก็คือ ตอนนี้อยู่ภายใต้บ้านหลังใหม่ที่ชื่อว่า Susonity แล้ว เคยเป็นกันไหมที่รู้สึกว่าผิวเรานี่มันอ่อนไหวไปซะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เปลี่ยนไป ความเครียด หรือบางทีแค่เปลี่ยนสกินแคร์นิดหน่อยก็มีเรื่องแล้ว เรื่องผิวแพ้ง่ายนี่เป็นปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นจริง ๆ นะ แล้วก็ไม่ได้เป็นกันน้อยๆด้วย เพราะคนกว่า 40%ทั่วโลกก็เจอปัญหานี้กันอยู่ คือมันจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวระคายเคือง เดี๋ยวก็แดงไม่สบายผิวอยู่ตลอดเวลา ใช่เลยไอ้เจ้าวงจรที่ว่าเนี่ยมันก็คือเรื่องรอยแดง อาการคัน ผิวสากๆ ไม่เรียบเนียน บางทีก็อักเสบขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ซึ่งเนี่ยแหละคือ pain point หลักๆ ที่ส่วนผสมที่เราจะคุยกันวันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการโดยเฉพาะ โอเค ในเมื่อมีปัญหาก็ต้องมีทางออก และคำตอบนั้นก็คือ Ronacare Balmance ซึ่งเป็น solution ที่เจ๋งมากนะ เพราะมันคือการเอาพลังจากธรรมชาติ มารวมเข้ากับวิทยาศาสตร์แบบล้ำๆเลย เขาให้นิยามตัวนี้ว่าเป็น Skin Comfort Stabilizer แปลง่ายๆก็คือ ตัวที่ช่วยทำให้ผิวของเรารู้สึกสบายและคงที่อยู่ตลอดเวลา คือมันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ แต่มันคือการเข้าไปฟื้นฟูสมดุลให้ผิวสงบลงในระยะยาวเลยสำหรับผิวที่แบบเครียดง่ายไวต่อสิ่งกระตุ้นสุดๆ และที่มาที่ไปของส่วนผสมตัวนี้ก็น่าสนใจมากนะ คือมันเริ่มต้นจากดอกคอร์นฟลาวเวอร์ที่ปลูกแบบยั่งยืนในฝรั่งเศส จากนั้นเขาก็เอามาผ่านกระบวนการสกัดที่ล้ำมาก ๆ เรียกว่า Supercritical CO2 ซึ่งสะอาดและทันสมัยสุด ๆ เพื่อให้ได้สารออกฤทธิ์ตัวสำคัญ N-Feruloyl-serotonin ที่ความเข้มข้นเป๊ะ ๆ อยู่ที่ประมาณ 1% และที่เด็ดของส่วนผสมนี้เลยนะ มันอยู่ตรงที่ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยได้รับการพิสูจน์มาแล้วถึง 3 ระดับเลย คือไม่ได้พูดลอยๆ แต่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่แน่นมากๆ รองรับอยู่ เรามาเริ่มกันที่ระดับแรกเลย ก็คือการพิสูจน์ในห้องแลบ หรือที่เรียกกันว่า in vitro ซึ่งผลเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่า Ronacare Balmance มันทำงานลึกลงไปถึงระดับเซลล์ เพื่อไปหยุดการอักเสบกันที่ต้นตอเลย ดูข้อมูลตรงนี้สิ คือมันไปยับยั้งเอนไซม์ตัวร้ายที่เป็นต้นเหตุของการอักเสบได้โดยตรงเลย ทั้ง COX-2 เนี่ยลดไปได้ถึง 52%ส่วน LOX5 ก็ลดไป 33%พูดง่ายๆก็คือ มันเหมือนไปตัดสวิตช์สัญญาณที่ทำให้ผิวเราเกิดรอยแดงแล้วก็ระคายเคืองนั่นเอง ทีนี้พอผ่านจากแลบแล้วก็มาดูกันต่อในระดับที่ 2 นั่นก็คือการพิสูจน์บนผิวคนจริง ๆ หรือ in vivo ซึ่งอันนี้เป็นการทดลองทางคลินิกเลยนะ กับกลุ่มคนที่มีผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ คือทดลองกับคนที่มีปัญหาจริง ๆ เลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้นี่คือว้าวมากนะ คือพอเทียบกับกลุ่มที่ใช้ยาหลอกที่ความเข้มข้น 3%นะ พบว่ามันลดทั้งรอยแดงแล้วก็อาการคันได้ถึง 14%ความหยาบกร้านของผิวก็ลดลงไป 15%แต่ที่พีคกว่านั้นคือ มันช่วยป้องกันไม่ให้เกิดรอยแดงได้สูงถึง 89%เลยทีเดียวเยอะมาก และนี่คือด่านสุดท้ายที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือระดับที่ 3 การพิสูจน์ในระดับชีววิทยาโดยการดูที่ biomarkers หรือตัวชี้วัดทางชีวภาพ ซึ่งมันเจ๋งตรงที่มันเชื่อมผลลัพธ์ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้จริง ๆ ข้างในผิวของเราเลย ดูตัวเลขนี้สิ ลบ 49%นี่คือการลดลงของ IFN alpha ซึ่งเป็น biomarker ของอาการคันโดยตรงเลยนะ มันคือหลักฐานทางชีววิทยาที่แบบเถียงไม่ได้เลย ว่าทำไมคนที่ใช้โตตี้ถึงรู้สึกว่าอาการคันมันลดลงจริง ๆ ก็เพราะข้างในมันดีขึ้นแบบนี้นี่เอง ถ้าให้สรุปภาพรวมของข้อมูล biomarkers นะ ก็คือส่วนผสมตัวนี้มันเข้าไปช่วยปลอบประโลมผิวแบบครบวงจรเลยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการลดการอักเสบ ลดอาการคัน หรือแม้แต่การตอบสนองของภูมิคุ้มกันผิวที่มันทำงานโอเวอร์เกินไป ก็ช่วยให้สงบลงได้ ทีเนี้ยข้อมูลวิทยาศาสตร์แน่นขนาดนี้ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ มันหมายความว่ายังไง ต้องบอกเลยว่ามันเป็น solution ที่ตอบโจทย์คนในวงการนี้ทุกคนเลยนะ เริ่มจากฝั่ง R&D หรือนักพัฒนาสูตรก่อนเลย ตัว Ronacare Balmance เนี่ย มันเหมือนเป็นส่วนผสม all in one เลยนะ คือตัวเดียวจบจัดการได้ทั้งรอยแดง อาการคัน ผิวหยาบกร้านทำให้สูตรตำรับเราง่ายขึ้น ไม่ต้องใส่ Active หลายตัวให้วุ่นวาย แถมมีข้อมูลแน่นปึกมาให้แบบนี้ ก็ช่วยให้มั่นใจพัฒนา Product ได้เร็วขึ้นเยอะ ที่สำคัญคือผ่านการรับรองมาตรฐาน clean ที่ตลาดต้องการครบเลย ส่วนสำหรับเจ้าของแบรนด์ นี่คือ story ชั้นดีสำหรับการตลาดเลย คือมันมีครบทุกมิติ ทั้งเรื่องของธรรมชาติ ความยั่งยืน แล้วก็วิทยาศาสตร์ล้ำๆทำให้เราสามารถเคลมสินค้าได้อย่างมั่นใจ เพราะมีข้อมูลทาง clinical และ biomarker รองรับ แถมยังช่วยสร้างความแตกต่างในตลาดได้ด้วยนะ เพราะส่วนผสมนี้เคยได้รางวัล BSB Innovation Award มาแล้วด้วย เรียกว่าเจาะตลาดคนผิวแพ้ง่าย ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ได้ตรงจุดมากๆ และนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก ๆ ว่า เราจะเปลี่ยนข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่ดูซับซ้อน ให้กลายเป็น message ทางการตลาดที่คนทั่วไปเข้าใจ และเชื่อถือได้อย่างไง อย่างเช่น ผลการทดลองที่บอกว่าลด biomarker อาการคันได้ 49%เราก็เอามาเล่าใหม่เป็น พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ว่าช่วยบรรเทาอาการคันได้จริง เห็นไหมมันทรงพลังขึ้นเยอะเลย และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสำหรับผู้บริโภค สิ่งที่เขาจะได้รับคืออะไร ก็คือการบรรเทาที่รวดเร็ว สัมผัสได้จริง อาการคันลดลง รอยแดงจางลง ผิวก็จะดูดีขึ้น ดูสงบลง เรียบเนียน พอผิวดีความรู้สึกความมั่นใจมันก็กลับมา และในระยะยาว ผิวก็จะแข็งแรงขึ้นไม่โวยวายง่ายๆ กับสิ่งรอบตัวเหมือนเดิมอีกต่อไป เอาล่ะ มาถึงอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ก็คือการเดินทางครั้งใหม่ของส่วนผสมตัวนี้ ที่ตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของ Susonity แล้ว ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก คืออย่างนี้ Ronacare Balmance เนี่ยเขามีมรดกตกทอดมาจาก Merck ซึ่งก็คือความน่าเชื่อถือคุณภาพ และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้นมาก ๆ อยู่แล้ว ทีนี้พอมาอยู่กับ Susonity ก็เหมือนได้บวกเพิ่มความเชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอางโดยเฉพาะเข้าไป ได้ความคล่องตัวการบริการที่ใกล้ชิดมากขึ้น มันเลยกลายเป็นการรวมเอาจุดแข็งของทั้งสองฝั่งมาไว้ด้วยกันเลย มีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะ เราไม่ได้กำลังซื้อแค่ส่วนผสม แต่เรากำลังซื้อเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้ว พร้อมแพ็กเกจสนับสนุนที่ครบถ้วน คือมันหมายความว่าการเลือกใช้ตัวนี้มันไม่ใช่แค่การซื้อวัตถุดิบไปใส่ในสูตร แต่มันคือการได้โซลูชันสำเร็จรูปที่ช่วยลดความเสี่ยง และทำให้เราเอาสินค้าเข้าตลาดได้เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ มาตรฐานใหม่ของวงการเราในยุคนี้ มันคือเรื่องของประสิทธิภาพที่ต้องพิสูจน์ได้ ไม่ใช่แค่การกล่าวอ้างลอยๆ และ Ronacare Balmance ก็ได้เข้ามาเซตมาตรฐานใหม่ตรงนี้แล้ว สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกัน ว่าส่วนผสมที่เลือกใช้อยู่ในปัจจุบัน มีข้อมูลพิสูจน์ประสิทธิภาพได้แน่น และเล่าเรื่องได้ส่งพลังแบบนี้หรือยัง